สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปคานาเอะกันค่ะ อันดับแรกนะคะ วาดโครงหน้าให้เธอก่อนเลย ต่อมาด้วยผมด้านหน้านะคะ ห้อยลงมาสองข้าง ผมของคานาเอะนะคะ พี่บีว่าวาดง่ายอันดับต้นๆในดาบพิฆาตอสูรเลยค่ะ มีไม่กี่ขั้นตอนเองลองวาดตามกันดูนะคะ ตรงหน้าผากเราก็จะมาวาดลูกผมให้เธอกันค่ะ เป็นหยักฟันปลา ต่อด้วยส่วนหัวด้านบนนะคะ ถัดมาเรามาเติมหน้าตาให้เธอกันก่อนค่ะ วาดคิ้วของเธอแบบตกๆนะคะ ได้แล้วก็เลื่อนลงมาวาดโครงลูกตาให้เธอกัน ส่วนตานี่จะเป็นส่วนที่ยากสุดเลยค่ะ ในตัวของคานาเอะ จมูกของเธอก็จะเป็นทรงเล็กๆค่ะ ต่อด้วยปากแบบยิ้มนิดๆ หน้าเสร็จแล้วมาต่อที่ผมด้านข้างกันค่ะ วาดเป็นเส้นยาวๆนะคะ สองเส้นคู่กัน กระจุกนี้จะอยู่ด้านหน้านะคะ พี่บีเลยต้องวาดก่อน ต่อมามาวาดคอและเสื้อผ้าของเธอกันค่ะ ชุดของเธอนะคะจะมีเสื้อคลุมอยู่ด้านนอกค่ะ ด้านในก็เติมรายละเอียดกันค่ะ อย่าลืมเติมลายให้เสื้อคลุมของเธอด้วย เสร็จแล้วด้านข้างนะคะ ก็จะมีผมยาวลงมาค่ะ ตรงด้านบนนะคะ ก็จะมีโบผีเสื้ออยู่ จะเป็นโบผีเสื้อแบบหันด้านข้างนะคะ วาดให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ สุดท้ายเติมชั้นตาให้เขาด้วยนะคะ ใครที่ต้องการจะลงสีก็ลงกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คานาเอะแห่งดาบพิฆาตอสูร เป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ